เป็นไก่แล้วค่ะ
อืม
อย่าเดินทางไปเองอย่าขึ้นมาทำเองเด้อค่ะ เด้อ
เพราะว่าอย่างครับ
มัน เป็น
ลึกลับซับซ้อน
ลึกลับค่ะ เป็นที่ที่ลึกลับซับซ้อนมาก
คือเข้าไปแล้วอาจจะออกมาบ่ได้
อาอาจจะหลงได้ค่ะ
ตลอดชีวิต
แม่นจ้า
ค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาผู้ใดสิเดินทางมาเนาะคุณพ่อนะคะพี่น้องค่ะ
ก็เป็น
อืม
อ๋อต้องติดต่อทางคุณพ่อใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิขอเบอร์โทรไว้ให้พี่น้องป้องปายเด้อ
แม่น อ่า
ค่ะอย่ามาโดยพระการเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
กันมาฮอดวัดกันว่านั่นก็โทรหา
โทรหา ค่ะ
หลวงพ่อบอกหลวงพ่อโทรหาเพิ่นสิโทรหากิ้งกั้งแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็มา
ค่ะ โอเคค่ะพ่อ
ผู้ใดสิมาพอ
ค่ะ ไปต่อเลยค่ะพ่อ
อืมพัดไปทำน้ำรอดเฮาบ่ทันเปิด
ค่ะ
ทำน้ำรอดอยู่ใต้นี่
โอ้ทำน้ำรอดเนาะพ่อเนาะอืมค่ะ
เออทำน้ำรอดอยู่ใต้นี่เฮาบ่ทันเปิด อันนี้ อันนี้ก็เด่นอีกแบบหนึง
ค่ะ
เออสมัยโบราณเคยมีคนโบราณเขาไปตักเอาน้ำอยู่ในถับน้ำรอด
ค่ะ
มันที่มีอ่าวัสดุเอ่อของเก่าของโบราณน่ะ มันที่เป็นคล้ายๆกับก้นไห
ที่ ที่ โอ้ที่ตักน้ำนั่นบ่พ่อ
โอ้มัน แมนอยู่ท่าน้ำลงท่าน้ำอันนี้เฮาบ่ทันเปิด
ค่ะทำน้ำรอด
น้ำเออน้ำไหลเข้าทางฝั่งตะวันตกออกทางตะวันออก มันสิเป็นลำห้วยในท้องภูเขาเลย
โอ้ ค่ะ
อันนี้เฮาบ่ทันเปิด
อืม
แต่ว่าสิพยายามเปิดให้ได้คือกัน
ค่ะ
คอยคอยล่อรุ่นไปอีกนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ เอาไปนี้ไป
มีหยังเขาจะเอาเฮ็ดหยัง
ขึ้นบ่ไหวว่าซั่นพ่อ
ไม่ไหวแล้ว
เอา
เพื่อเพื่อที่ไปทำคุณค่า
นั่นว่าแล้วตั้งใจเต็มร้อย
อืม
อันนี้เกินอยู่แล้วครับ
อันนี้เกินร้อยค่ะ เกินร้อย
เกินร้อยแล้วเชีย
อ้าขออนุญาตคุณครูบาอาจารย์เทวาอารักษ์เทพเพยดาฟ้าดินเด้อซอยหนุนซอยทรงให้ลูกให้หลานบ่ล่าบ่เมื่อยพี่น้องค่ะ เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าพุ่มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอาเพิ่นนั่นก็ไปน้ำกันสิเอาขึ้นน้ำกันบ่
อืม
ไม่แอแหละค่ะ
อ่าถึงแล้วถึงแล้วนี่ทางเขา
อืม อืมเอาพี่น้องเบิ่งทางเขาเอา
นี่นี่ทางเขานั่นป้ายแผ่น้ป้ายเบิ่งแผ่นป้ายไปเลย
เอ ย อ่าเบิ่งทางเขา
แผ่นป้ายก็โดยธรรมชาติสร้างไว้ให้แล้ว
อืม อืม
อันนี้
อ่านว่างใดอันกบ
ไว้ตกแต่ง
เมืองบาดเมือง
สายปะ
ทุกอย่าง
บาดาลครับ
เมืองบาดาล
อันนี้เข้าเมืองบาดาล
ขาเข้าสู่เมืองบาดาลนะคะพี่น้องเด้อนี่ อันนี้ก็สิแต่อีตนพรพระรวยแท้พี่น้อง คือหุ่นบางล่างน้อยแท้พี่น้องเอ้ยเบิ่งหู้สิเข่าบาดให้แน่อ้าวไปพี่น้องไป โอ้ยังกวางก็เข้าไปเสิร์นเล็กไหลอยู่ดอก
ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้สาวอ้อผ้ามวนผ้ามา
โซน เปิดแอร์รองรับนะคะ พี่น้องคะเข้ามาในถ้ำบาดาลนี่เปิดแอร์รองรับค่ะ พี่น้องคะ
ค่ะ
เฮาสิค้นพบนะคะ สิ่งลี้ลับที่สวยงามค่ะ พี่น้องคะตามกันไปเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ สนุก
มาเลย
คอยข้านมา
อันนี้จะเป็นห้องที่หนึ่ง
ค่ะห้องที่หนึ่ง
ลงบันได ลงบันไดมาเป็นห้องที่หนึ่ง
ทั้งหมดมีจักห้องนี่พอ
ฮะมีอยู่สิบห้อง
สิบห้อง
อืม
สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวอ้อผ้ามวน
อืมบัดเฮาขึ้นเฮาขึ้นทางนี้บ่พอ
มาเอาทำค่ะพี่น้อง
แมนทางเดิมกับทาง
อ๋อ
อุ้ยบรรยากาศ
เดิม
อืม
ต่างจากอยู่ข้างนอกมากเลยค่ะ
เย็นเย็นพี่น้อง
นี่ ในเปิดแอร์เพิ่นเปิดแอร์ไปถ่าเลยค่ะ พี่น้องค่ะตามกันมาด้วยจ้า
อืม อืม
บันไดก็ว่าที่เอามามันเลยก็ลืม
โอ้ ค่ะ
นี่ก็ได้ไฟหลอดเดียว
อืม
อืม
โอ้ จักสิคักบ่คักล่ะค่ะ พี่น้องคือจังขี่หลัง
คักบ่ค่ะแม่พรคะคักบ่แม่
คักคักคักปาด สาธุ สาธุ
เป็นจั่งใดคะเขามาแม่
โอ้เพิ่นคือจังขี่พญานาคเลยเด้อนี่พี่น้องค่ะ ขี่หลังองค์ปู่เด้อเบิ่งเบิ่งแอดสิซูมให้เบิ่งสุดยอดพี่น้องเอ้ยสาธุเป็นบุญหูบุญตาที่ได้เห็นได้ชม
เย็นเนาะ
อืม พี่น้องคะขี่พญานาค คือคักเด้อปานนั้นสิว่าแอดคือ ปานเห็นพญานาคแท้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แต่ว่านี่คือขี่หลังเลยเด้อพี่น้องเนาะขี่หลังขี่โท
คีบคีบ
ขีบเนาะโอ้คือจังแอดปั่นอยู่ลานถ้ำเลยเด้อพี่น้อง
เนาะโอ้
โอ้โหอันนี้เป็นธรรมศาสตร์เลยเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
อืม
อืมอันนี้เฮาคงเป็นธรรมชาติไว้จังซี่เฮาสิบ่เอาพระพุทธรูปเข้ามาคือหยังครับ
อืม อืม โอ้ค่ะ
สีต้น
อืมอึ๊บเก่งแตกเป้าซะหน่อย <laughs> ก้าวกวง
ค่อยๆมา
คันใดเพิ่นเฮ็ดห่างพี่น้อง
มันหลุดมันไหลมันหลุด
นี่ค่ะพี่น้องบรรยากาศในถ้ำ
อืม
ตัวนั้นมันหลุด
โธ่ๆพี่น้องเอ้ย
อ่าอันนี้คือห้องที่หนึ่ง
เดี๋ยวเด้อพ่องามค่ะขอเก็บภาพก่อน
มื้อนี้บ่ได้พาเที่ยว เอ้ยบ่ได้พาอั่นม่วนพาเที่ยวค่ะ
นี่นะ
FC
อืม สุดยอดสุดยอดความงาม โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้โธ่
ห้องวัดใจก็คือไปฮอดห้องที่สามนั่นล่ะ
ๆอืม
อ่าผู้ใดมาบ่ถึงก็แต่ขนาดนั้นก็ยังมาบ่ถึงอยู่
พี่น้องค่ะมื้อนี้พามา
ทางนอกด้านนอกยังมาบ่ฮอด
เขาถ้ำเบิ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นใจเต็มร้อยผู้ใดมาทำ
บรรยากาศเบิ่งพี่น้องปานว่าขี่พญานาค
อืม
คือค่อยสิเห็นความงามของเพิ่น
อืม
อืมนะพี่น้องฮอดอ่อนซ้อนค่ะน้องหินยอดหิน
อืม
เห็นบ่ถึกหรอกค่ะเพราะว่าตก
หน้านี้เห็นสะเก็ด
ยังว่ายังว่าจบงานนี่ไป
อืม
รูป
ค่ะสิพาไปทำได้ก่อค่ะพ่อมื้อนี้
ว่าสิพาไปทำเมืองบาดาลเออที่เออที่ไป
ทำเมืองบาดาลเนาะพ่อเนาะ
เออ
อืม
แต่ไปความท้าทายก่อนจักหน่อยเพราะว่ามันมีความท้าทายแน่นิดหน่อย
ค่ะ โอ๊ยอันนี้ล่ะแนวมักแนวมักพ่อ
เออแล้วคัน เออคันผู้ใดใจบ่เต็มร้อยไปบ่ถึงแน่นอน
แม่นบ่ค่ะอืม
เออ XXL นี่ห้าม
XXL ห้ามโอ้ อันนี้ อันนี้สิบ่ 3X บ่
ห่วย
ห่วยอดทนเออ
แม่นบ่เนี่ย
XXL นี่สิรอดยากนะ
แม่นบ่ค่ะห่วย
เออ
รุ่นนี้สิไปได้บ่คือรุ่นนี้ รุ่นนี้
เอาต้องอยู่กับใจพร้อมเออ
อยู่กับใจพ่อแม่นบ่ค่ะ
เออ
มันต้องได้ค้านหรอวะ
อืม
มันมันมีหูเล็กหูน้อยแล้วก็ความสูงความลึกพร้อมนะ
อ่า อืมปะเอ
บันไดลงลึกพร้อ่มสินะ
อปาฏิหาริย์เป็นจั่งใดแหน่พ่ออันที่คนพ่อนี่ที่
ก็ อันนี้ อันนี้ทำนี่คือเพิ่นนิมิตเห็นเมื่อปีหกหนึ่งนี่ คนในพื้นที่นี่สิบ่รู้จักว่ามีถ้ำตัวนี้ซ้ำแต่ก่อนเออ
อืม นิมิตเห็น
นิมิต
นิมิตเห็นแล้วลงไปแล้วเป็นจริงบ่ค่ะหรือจั่งใด
แม่น เออ
อ๋อ
เพิ่นนิมิตเห็นแล้วเพิ่นก็เลยย่างหาแล้วก็เลยมาเอิ้นญาติโยมไปเบิ่งก็เลย
โอ้ ค่ะ
เลยไปชวนกันว่าสิเอาชื่ออิหยังใต้ในถ้ำนี่ไปเบิ่งความสวยงามของเขาแล้วก็ก็เลยได้ศัพท์ถ้ำเมืองบาดาล
อืม ค่ะ ถ้ำเมืองบาดาลมื้อนี้สิพาไปลุยถ้ำเมืองบาดาลว่าเถาะไปเนาะพ่อเนาะ
เออ แม่น แม่น
อืมบ่ธรรมดาค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ที่แน่ๆก็สิมีที่เด็ดฝากต้อนเนาะค่ะเนาะ
เออใจว่าเต็มร้อยนี่ไปบ่ถึงแน่นอน
เนาะพ่อ เอ่อ ใจไม่เต็มร้อยไปไม่ถึงนะคะ พี่น้องเด้อค่ะ
อ่า
เอาบัดนี้ก็สิ
ท่านกะ พร้อมแล้วแม่นบ่
ค่ะพร้อมแล้วค่ะพ่อ
พร้อมแล้วก็สิภาพเดินทางเลย
ค่ะ
โอเคไปว่าไปชมถ้ำเมืองบาดาลสามเมษา
อืม
หกแปด
โอ้เขาต้องหยอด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 หันแล้วค่อยสิดังมันบ่ค่ะ
เออยอดยอดจากนี้
อืม
จะคน
อืม
แปด
แปด
บ่ได้มาให้ดอกแปด
ไม่ใช่จะไปอย่าง
เขียนอะไรดิ
เดียวคนละตัว
เอา
ตั้งแต่กันเรียนไว้ขึ้น
มีเดน้ำส้มแปดคนเอาเป็นสิบหกคน
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เขาหยอดใส่ค่อยสิดัง
ตอนนี้แล้วก็ขากลับมาเดี๋ยวเฮาไปมานี่
ฟังเสียงคนเขาอยากฟังเสียงคนเขาเฮ็ดจังได
เอา
ฮะคือบ่ได้ยินเสียง
หยอดแล้ว
อืมจ้ะโอ้ยางผ่านยางผ่าน
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
โอ้ สาธุ
สร้างเสริมบุญบารมี
อ่า
ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
สาธุอะพี่น้องค่ะทำบุญโอ้ยางผ่านพี่น้องค่ะ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์
โปรโมทไฟกันเนี่ย ยูทูบเบอร์
อืม
ต่ออายุ
สายป่าคนดังนะ
สร้างเสริมบุญบารมี ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
อืม
อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู
อืม
พอได้
อ่อยพูดอ่อน้อย
อืมอะลุย
อ่อน้อย
จ้า
มาดีกันเลย
อะลุยเมืองบาดาล
เปิดกล้องให้สวัสดีค่ะช่องสอนอีสานพาพี่น้องมาเที่ยวทำ
ค่ะ ไปพี่น้องไป เพื่อ FC เด้อนี่พี่น้องเด้อเพิ่นว่าฝันที่เป็นจริงเนาะค่ะ นิมิตแบบใดก็เห็นแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะซึ่งเป็น หายากค่ะพี่น้อง อืม
ธรรมชาติ
อืมถือว่า
แยกแยกขวาสิไปทำอพอลโลทำอพอลโลอยู่เทิงๆพุ่น
อืม
โอ้มาทำอพอลโลอีก
แมน
อืม
รูปร่างเขาอยู่ติดสเก็ตเพชรบัด
โอ้ ติด ติดสะเก็ดเพชรติพ่อ
แมน
อะ
อันนั้น อันนี้ อันนี้ก็งามแบบนึง
นะครับวันนี้
อืม
อันนี้บอกที่ว่าทำที่สาม
มา ทำเมืองบาดาลครับ
เออ
แต่ว่าท่านได้เปิด
อืม
บ่
ตั้งอยู่ถ้ำสีทนนะครับผม
แต่ว่าก็ไปต้มได้
ค่ะ
อ๋อแล้วขึ้นไปชมได้
เออ
อืมคุณผู้ชมได้
กำลังเดินทาง
แต่ว่าต้องความแข็งแกร่งนี่พร้อม
โอ้
อันนี้เขาจะไปถ้ำเมืองบาดาล
อืมเอ้าสิคักบ่คักแล้วพี่น้องเอ้ยไปฮอดถ้ำเมืองบาดาลพี่น้องเอ้ยอันนี้ไปอีหลีเด้พี่น้องนี่บ่แม่นไปในฝันเด้นี่
ไม่เหมือนกันครับ
โอ้มาสุกดากขึ้นนั่นนี่ โอ้ย
บกล้าให้บกล้าซุกไปซุกดากกันวะนี่นะ
โอ้ย
เอาหัวตับไก่ว่ากันทีละที
นี่
มันโมเมนต์ดาก
เออ
มันซุกดีๆด้วยนะ
อันนี้ อันนี้มากับทีมงานนะคะ พี่น้องเนาะรายงานตัวได้นั่น
ครับผม
อ่ะ
กอกครับผม
กับทางเฟซทางหยังเด้
อ่า
เข้าไปเป็นกำลังใจได้
มามีเฟซก็คือ ไอ้กอกอุ่นต้นแล้วก็เพจมาเด้อคู่บ่าครับผม
โอ้ค่ะเอาติดตามได้นะคะ พี่น้องเด้อข้างทีมงานของแอดพรพารวยเนาะค่ะคุณเด้อค่ะ โอ้รู้สึกว่า
สวัสดีครับผม สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ค่ะพูนไอายโอนต้น <laughs> สิทธิเอกคูบาลินเด้อค่ะ พี่น้องค่ะพูนทั้งพูนค่ะข้าได้ขึ้นน้ำมูอยู่พี่น้องไปไป
ฝากส่องสอออีสานให้เด้อ
เออสะออนอีสานเนาะค่ะเขาไปเป็นกำลังใจให้สะออนอีสานนั่นนะคะ อันนี้ก็ทีมงานของชัยนำโชคนำเด้อค่ะ พี่น้องเด้อบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
นี่ทางเขาห้องที่แปดนะ
อืมบาดนี้มาสะอ่อนห้างเขาแท้น้องเลย
ทางเขาทางเขามาโค้งมาจักหน่อย
อืมเออนี่ข้างเขาห้องที่แปดค่ะ พี่น้องค่ะ ทางเข้าห้องที่แปดเอาแอดอาสาวออกข้ามมวนทายให้แน่นี่เอาสิหมดเอาเอากบสายปลาไปก่อน
ใส่ปลา
อืมอืม
กดหน้าเฮีย
ก็ได้เอาเอานี่เอาบันนี้แอดพอนนะพี่น้องนะแอดพอนจะไปก่อนสะอ่อนเจ้าของสู้เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เอาอืม
เอาเฮ็ดที่ไหนเดี๋ยวมุกนี้ก็บ่ได้ถ่าย
โอ้เดี๋ยวเอานี่กบจะไทยให้คนนี่นี่เดี๋ยวคอยอยู่เอาเอาสิเดี๋ยวสาธุสาธุเด้อผู้ค่ะพา FC หลอดช่องนี้เรางวดจิมาซื้อเลขบ่ถือจักเทื่องวดนี้ให้ถือเด้อพี่น้องเด้อเพื่อ FC แฟนช่องสู้ฮึบฮึบฮึบหัวไปได้บ่ไปเถอะละค่ะให้มาได้สู้
อืมยกโตขึ้นในตัวนี้ไหมล่ะ
เฮ้ย
ยกโตขึ้นเออหน้ามา
เฮ้ยเอ้ย
ทานเข้ามา
เฮ้ยเกือบ
ขาขาข้าม
โอ้ยสร้างรอดทำ
สร้างรถเอา
เกือบกัน
เกี่ยวกับเฮีย
นั่งไว้นั่งไว้ใส่รองเท้ากันโอ้ยกบสาย
อันนี้ของแม่เอาไว้ก็แม่ถ่ายแต่เครื่องนั้นช่องที่แปดแล้วคนเดินอ่ะ
โอ้ย
นะคะพี่น้อง ห้องที่แปดค่ะ
ปา ดพี่น้องปาดปาดปาด
ฟ้าค่ะขนาดผู้หน่อยได้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบ่ถือค่านี่เขาบ่ได้เด้อพี่น้องค่ะ
ฮะ อืม
บ่แล้ว
เออเออ
นี่ครับก็
บ่เคยเห็นความงามปานนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ยแต่พาดไปหาทายทำรายการมาก็ได้โอ้ย
เออค่ะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะพี่น้อง
อันนี้มันโคตรของโคตรงามพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็
มาเลย
อ่าฟ้าผนังนี่
เจอดิ
อ่า ฟ้าถ้ำโอ้ห้องหยังคือพ่อนี่
ฮะ
ผนังถ้ำ
ผนังถ้ำหรือว่าทั้งทั้งหัวเฮานี่ห้องหยัง
ห้องเพดาน
ห้องเพดาน
เพดานอ่า
เพดานนี่ว่ามันตกแต่งไว้พี่น้องเอ้ยปะโทปะโทพี่น้องเอ้ยสาธุสาธุบุญหลายสายยาวค่อยได้พอค่อยได้เห็นพี่น้องเอ้ยเบิดความสิบรรยายว่างามส่ำใดพี่น้องงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยว่ามันพระราชวังเขาเจ้ามาถ่ายหนังว่ะ
อืม
ว่ามัน
มองออกไปลึกๆมันจะเห็นความงามของเขาอืยู่ในใจของเราเลย
อ มเนาะ โอ้โหโหพี่น้องเอ้ย
ไปลึก
ห้องที่แปด
เนาะอืมว่ามันเพิ่น
ๆอันนี้ห้องที่แปด
โอ้ถ้ามันเห็นเพิ่นเป็นโตเป็นตนอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
เออ
โอ้ยพี่น้อง
คล้ายๆก็มีคนดูแลคนเฝ้าเบิ่งอากาศอากาศก็ดีๆบ่มีคุยบ่มีข้าว
เนาะ อืม ว่ามันเปิดอืม
แม่นค่ะ
เออ
หอมนะพี่น้องนี่
บ่มีกินบ่มีนั่น
บ่อันนั้นเด้อค่ะ พี่น้องค่ะบ่เหม็นบ่สาบ
ปกติเขาถามธรรมดาสิกิน
กิน
สิเหม็น
สีอีเกีย
คุยกินข้าวเออกินมันสิสาบเอออันนี้
อะ อันนี้เหมือนกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ว่า
อืม
บ่มีกลิ่นสาบกลิ่นคาวบ่มีกลิ่นขี้เกียจเด้อพี่น้องเด้อบ่มีกลิ่นอีเกียก็คือว่าแบบ
สังเกต อืม อืม อันนี้ อันนี้เขาเอิ้นแร่เหล็ก ตัวนี้ที่เป็นแร่เหล็กนี่
อืม อืม
เป็นแร่เหล็ก
แร่เหล็กเนาะ
อืมสามารถกันเหล็กได้
อ๋อเหลื่อมยบๆอ๋อค่ะฟอสซิล
ตัวนี้จะเป็นฟอสซิลของหอยทะเล นี่สมัยน้ำท่วมโลก
ค่ะอ๋อ
รอยปากของ
อ๋อ
หอยทะเล
ค่ะ
นี่
ฟอสซิล
ฟอสซิล
อืม
ของหอยทะเลเนาะ
อืม
โอ้
หลายๆทำนี่ที่พ่อใครเห็น อันนี้
จ้ะ
อืม
ทำเฮานี่เห็นเราก็เห็นเป็นฟอสซิล
โอ้ ความอลัง
อันนี้เขาเอิ้นขี้เหล็กไหล
อืม
ทางหากินของเหล็กไหลนี่อันนั้นก็
เล็ก
อ๋อ
แม่น
ค่ะ
เป็นก็แม่น
ทางเที่ยวเพิ่นเนาะ
แม่นสังเกตเพดานก็จะเรียบลงไปนี่เป็นห้องที่เก้า
ค่ะ ห้องที่เก่าห้องสุดท้ายแล้วเนาะนี่
บอกครับคุณห้องที่สิบห้องสุดท้าย
โอ้
ห้องที่แปดท่านในไทย
โอ้มันบ่อืม
อันนี้ห้องที่แปด อันนี้มันห้องที่เก้าอ่า
อืม อืม
ห้องที่เก้านี่ช่องนี้จะเป็นช่องท้ายรูป ช่องกรอบรูปก็ว่าได้
อืม
อืม
อ่าเบิ่งลูกกงแต่ละลูกกงของแต่ละห้อง
อืม
อันนี้ที่
อืมยืนอยู่นี่
อืมไทยเปลี่ยนไฟบ่
อืม
ให้พ่อใหญ่กบยืนอยู่นี่ก็สิไปยืนอยู่ในกรอบลูก
อืม ห้องที่เก้าอยู่ข้างล่างวะนะพี่น้องค่ะ ห้องที่เก้าโอ้อย่ากระพริบตาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งไปน้ำกันเนาะค่ะ เมืองบาดาลของแท้พี่น้องค่ะ เป็นบุญโหบุญตาพี่น้องค่ะที่ได้เบิ่งได้ชม
อ่า สังเกตเพดาน เพดานก็เรียบบ่มีผู้ใดมาตกแต่งได้
ค่ะ
คืออันนี้คือธรรมชาติทั้งหมด
อืม
อันนี้เฮาสิบ่เอาพระพุทธรูปเข้ามาเพื่อให้เป็นโครงธรรมชาติไว้
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
อืม
อะไรแต่ลูกชาย
อ๋อ
นี่ห้ามเข้ามาแล้วก็ห้ามจับห้าม
เสาบาดาลได้ไปไสล่ะ
ห้องที่หา
บายกัน
อืม
ค่ะพี่น้อง
เพราะว่าเพชรมันสิตายนี่คน
อันนี้
อืม
จับมันสิเป็น
เสาเสาบาดาลเนาะแม่เนาะ
อืม
รูปเพชรแมนเสา
เสาบาดาล
เอาแต่แต่ในกล่องเฮาคือบ่เหลื่อมคือจั่งอยู่
หลักเมืองของเมืองบาดาล
เสาหลักเมืองของเมืองบาดาล
ในอันนี้ฮะ กล่องเฮาคือบ่เหลื่อมฮะ
ย้ำเดี๋ยว
อืม
เหลือง
กัน
อืม
เสื้อข่อยรถ
บ่อืม
เจ้าเสื้อข่อยนี่
อืม
เจ้าที่ไปเสื้อไปเจ้าว่าเสื้อข่อย
อืม
ผมบอกว่าเหลืองมันคือเหลือง
แม่นบ่แต่ว่าเฮาเบิ่งเบิ่งตามตาเปล่านี่คือจั่งเพิ่นอืม
ถึงไฟอันนี้มันยังสะท้อนให้เห็นชัด
อืม
อันนี้จะเป็นห้องที่หกฝั่งนี้ฝั่งนั้นห้องที่ห้าข้ามไปนี่เป็นห้องที่เจ็ดแต่ละขีดแต่ละอันนั้น สังเกตความงามของเขา แต่ละห้องถือว่าคือกัน
อืมสะอ่อนพี่น้องสะอ่อนไปใกล้ๆดาบกายสิทธิ์ก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยปู่ย่าตายายลูกหลานมาฮอดมาถึงแล้วก็ให้โชคๆมันๆเด้ออ๋อตั้งจิตอธิษฐานเอาเนาะพี่น้องเนาะพุ่นเด้อดาบกายสิทธิ์พี่น้องค่ะ ดาบกายสิทธิ์งามปะล่ำปะเหลือพี่น้องเอ้ยงามเบิดสุดที่สิบรรยายพี่น้องบรรยายบ่ถึกเลยแอน
ไปไป
ไป
ไปต่อ
โอเค ไปต่อไปต่อพี่น้องค่ะเชิญชมความงามนี่บ่อยากไปไสเลยพี่น้องงามค่ะคือจังปรุงแต่งมาเลยเด้พี่น้องบ่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่น้อง
ฝากฝากรถ
อืมว่ามันวาดเอาคักๆพี่น้องเอ้าเดี๋ยวแอดสิแต่ว่าหมู่ไปแล้วพี่น้องว่า
นี่คือคือจุดไฮไลท์
อืมอืม พี่พี่ซูมมีท่าใดค่อยจะเห็นงามคักเห็นหมดอืม
อะไร
อืม
เป็นพระธาตุสิมลี
อันนี้เขาเรียกว่า
พระธาตุสิมลีเป็นวัตถุมงคลของถ้ำ
อืม
คือบ่ไปขุดอยู่ห้องอื่นคือมีอยู่ห้องนี้ห้องเดียว
อืม
คือมีคนนำออกไปจะเอาไปใส่บ่ได้ก็ถูกหลอกหลอนก็เอาขึ้นมาให้เพิ่น
อืม
โดยธรรมชาตินี่เป็นคติเตือนอย่างที่มันประหยัดแสงไฟเนาะที่เป็น
อืม
วัตถุมงคลของถ้ำที่เล็กไหลแดงที่เอิ้น
อ๋อโอ้ยขออนุญาตบัตรคำปูเด้อ
พระธาตุสิมลีตรงนี้เป็นพระธาตุสิมลี
อื
พุทธเป็นแต่อยู่ห้องนี้ห้องเดียวบ่ไปพุทธห้องอื่น
ม อืม อืม
แม่ค่ะบอกแม่ค่ะ
อืม อืม
อืม
ขอเชื่อขอไปด้วย
ค่ะอืม
อันนี้ห้ามข้าม
เอาห้ามค่ะห้าม
เออเพราะว่ามันเป็นพระธาตุสิมลี เป็นวัตถุมงคล
อืม ค่ะ
เป็นวัตถุมงคลของถ้ำเคยมีคนนำออกไปก็เอาไปใส่บ่ได้ถือหลอกหลอนโดยที่บ่ได้ฝันได้หยังเขาถ่ายรูปจังซี่แหละ
อืม โอ้ ค่ะ
เขาสิถ่ายรูปเพราะว่าเอาออกไปข้างนอกก็สิเป็นหนาคล้ายๆกับหนาคนขึ้นมา
อืมแม่นบ่พ่อ
อืมเขาเจ้าก็เลยกลับคืนมา
อืม เอากลับขึ้นมา ให้ว่ามาเอาไปบ่ได้ว่าเท่าไปเนาะพ่อเนาะ
อืม แม่นเพราะฉะนั้นเฮาพอหยังอยู่ใน
อืม
จังซี่แล้วเฮาอย่าหยิบอย่าบาย
ค่ะ
อืม
อ่า เบิ่งแต่หูดูแต่ตาว่าเท่าไปเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่าเฮา เออ แม่น
เพราะเป็นของโบราณโบราณค่ะพี่น้องค่ะ
อืมเป็นของวัตถุมงคลของถ้ำเพราะฉะนั้นเพิ่นจึงว่าไปไสมาไสก็ต้องบ่จะไปแตะไปต้องของเพิ่นอืมบ่เออ
อธิษฐานเอาเด้อพี่น้องค่ะวันนี้ตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ
อืมเอออันนี้คือ
พระศรีวรีผุดขึ้นมาจากถ้ำเด้อค่ะ
พระธาตุ
พี่น้องค่ะของ
อืมพระธาตุพระธาตุสิมลี
พระธาตุศรีวรีเด้อค่ะพี่น้องมันแอดสิแพนไปพูนค่ะ
อืม อันนี้อยู่ห้องที่เจ็ด
พุ่น อืม ห้องที่เกตเด้อค่ะพี่น้อง
อืม อันนี้ทางเข้าห้องที่แปด
อืม
อืมนี่มันเสาแต่ละเสา.